ชีวิตคนที่ขี้อิจฉา ริษยา มันจะอยู่แบบใช้ชีวิตหาความสุขไม่เป็นนะคะพี่น้อง วันวันมันจะใช้ชีวิตแบบ อุ้ย เดี๋ยวมึงสิมีกว่ากูเด้ กูต้องนั่ง แล้วกูก็ต้องเฝ้าสูเด้ สูมีกว่ากูเนี่ย กูตายแท้เด้ กูรับบ่ได้อีหยังประมาณนี้เนาะ ชีวิตของคนที่ขี้อิจฉา วันวันจะทำอะไรคะพี่น้อง วันวันนั่งเคลียร์โทรศัพท์ แล้วก็นั่งเบิ่งว่า อุ้ย เขาไปฮอดไสวะ อุ้ย คนนั้นได้อันนี้ คนนี้ได้อันนั้น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แบบตัวเองบ่มีอ่ะ หรือมีแต่มีไม่เท่านะ คนเฮาเนี่ยมันสังเกตสันดานและอาการของคนได้เด้พี่น้อง บางทีนี่ รู้หน้าก็ไม่รู้ใจ คือเพิ่นว่าล่ะเนาะ ก็ยังว่าแหละ คนมันเกิดมา เอามาบ่คือกัน คือยังแม่น้อยนี่แม่น้อยก็ครอบครัวแม่น้อยก็บ่ได้ร่ำรวยเด้ เกิดมาก็บ่ได้แบกซ้อนทองซ้อนเงินมาเด้ แต่อาจจะเกิดจากการปลูกฝังเนาะของแม่และพ่อสอนมาแล้วก็บอกลูกบอกเต้ามาว่าบ่หาก็บ่ได้กิน แต่สิ่งที่ดีที่สุด หามาแล้วก็ต้องรู้จักกินรู้จักเก็บ สอง ได้มาแล้วต้องรู้จักแบ่งใช้แบ่งกิน สำคัญที่สุดต้องรู้จักความเป็นเจ้าของ ความเป็นตัวตนของตัวเอง พ่อแม่แม่น้อยนี่ แม่น้อยมาจากสี่สัญชาติเนาะ จีน ลาว เวียด ไทย ดังนั้นน่ะพ่อแม่สิสอนมาเสมอว่า อย่าดูถูกคนอื่น เมื่อได้ดีรู้จักแบ่งปัน คำว่าได้ดีของเรา เอาค่าตรงไหนวัด มันบ่มีค่าหม้องใดวัดดอกค่ะ ได้ดีกับคำว่ารวยนี่บ่มีค่ามาให้วัด สิ่งที่สิวัดได้คืออยู่ที่ใจเราไง พอเพียงและเพียงพอหรือยัง แต่แต่การทำดีนี่ มันก็บ่ได้บอกเฮาเด้ว่า เออเฮ็ดดีแล้วด่าคนบ่ได้เด้อเฮ็ดดีแล้วอั่นอย่าไปกัดคนเด้อก็บ่มีเด้นิยามอันนี้ก็บ่มีเด้เออ นิยามคำที่ว่าได้ดีแล้วอย่ากัดคนนะ ก็ไม่นะ ถ้าคนกัดเราเราต้องกัดต่อ การทำดีมันไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งทนฟังคนอื่นมานั่งกัดเราอย่างเดียวนะคะ การทำดีเราสามารถกัดพวกมันได้เหมือนกัน อย่างพวกหมาหมา ก็มีถ้าถ้าในคลิปแม่น้อย หรือในช่องแม่น้อย มีหนึ่งร้อยคนนี่ก็สิมีหมาอยู่สองตัวเท่านั้นสามตัวเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เนาะก็เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเนี่ยก็สิมีอยู่แค่บ่กี่ตัวหรอกค่ะ ที่ออกมาเห่าแล้วก็แวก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 ชาวบ้าน คือประเภทแบบ นั่งมองดูมึงแล้วทำไมกูไม่ได้เหมือนมึง อิจฉาละสิ คันบอกว่าบ่อิจฉา มันก็เว้าบ่ได้เด้คำนี้เพราะว่ามันเกิดจากคำอิจฉาเด้ มันจั่งสิเกิดการแบบพิมพ์มาเม้นคำนั้นคำนี้ให้เฮา จำชื่อได้หมดล่ะค่ะ ว่าผู้ใดรู้จักเฮาหรือบ่รู้จักเฮาอันนี้บ่ได้ซีเรียสนะคะ แต่อยากจะบอกว่า ถ้าอิจฉาก็ลงมือทำ การทำ YouTube น่ะมันทำไม่ยากหรอกอีหล่า แต่การเฮ็ด YouTube แล้วสิได้เงินน่ะ มันสิยากแน่ แต่ของแม่ใหญ่น้อยนี่แม่นคลิปหนึ่งสิมีคนเบิ่งอยู่ร้อยสองร้อยจั่งซี้แต่แม่น้อยก็มีบารมี เขาเอิ้นว่าบุญเก่า เพราะว่าคลิปแม่น้อยเนี่ย ตอนนี้น่าจะ สามพัน กว่าเกือบ สี่พัน คลิป อืม ใน สามพัน สี่พัน คลิปนี่ก็มีคนเปิดเบิ่งทุกคลิปในแต่ละวัน อันนี้เขาเอิ้นว่าบุญสะสมค่ะ อย่าเป็นหมาเห่าใบตองแห้ง เฮ็ดเองเลยจ้า นำเสนอวิถีชีวิตเจ้าของไปเลยจ้า ดีกว่าสิมานั่งเม้นผู้นั่นผู้นี่จั่งซี้จั่งซั้นเนาะ เฮ็ดให้มันถูกใจมึงไปเลย แล้วก็เอาชีวิตครอบครัวมึงน่ะมาเปิดเผย บางคนทำตัวเหมือนหรูหราหมาหอน แต่เบื้องหลังก็นอนซ่อนไส้อยู่กะมี คนเราอย่าลืมอดีตที่ตัวเองผ่านมา อย่ามาคิดว่าวันนี้ตัวเองได้เท่านี้ วันนี้ตัวเองดีกว่าคนอื่น บางทีชีวิตเราก็ไม่ดีกว่าคนอื่นหรอก เพียงแค่เราหลอกตัวเองไหม เนาะ มันเป็นชีวิตที่น่าสงสารและสมเพช อืม การที่คุณจะเม้นฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ก็เหมือนคุณปัญญาอ่อนไง เหมือนคุณดูหนัง เหมือนคุณดูละคร แล้วคุณแยกแยะไม่เป็น อันนี้เขาเอิ้นว่าพวกสมองกลวงค่ะ เบิ่งซื่อๆขี้แขวเทิง เขานำเสนอหยังกะเบิ่งไป สุบ่มักสุกะกดผ่าน มีใครไหม ที่ไปจับมือมึงมาแล้วก็กดมึง กดให้มึงเบิ่งว่า เบิ่ง มึงเห็นบ่นี่ช่องนี้มึงต้องเบิ่ง มึงบ่เบิ่งมึงสิตาย ถ้ามึงบ่เบิ่งเขาสิ มึงสิถืกเขาใส่ของสิบ่มีเด้ ไม่มี มีแต่พวกมึงปัญญาอ่อนเองไง แบบอิจฉาริษยา เกลียดกูนะ แต่จากจะดูกู กูก็บ่เข้าใจคือกันเนาะ เพราะว่าอะไร กูกล้าพูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเกลียดกูแต่รู้การเคลื่อนไหวของกูทุกเรื่องอันแหม แบบซักอีห่านี่แห้งนี่ แต่แบบเสือกความ เสือกฮู้ความเคลื่อนไหวอีนี่แห้งเด้ ฮู้ความเคลื่อนไหวของอีนี่หลายกว่าชีวิตเจ้าของจั่งซี้นะ เออ ไปก้มเบิ่งวิถีชีวิตของเจ้าของ ครอบครัวเจ้าของ โคตรเหง้าบรรพบุรุษเจ้าของ เอื้อยอ้ายน้องชายลูกหลานเจ้าของ ได้ดีสูงสุดหรือยัง ปูผ้าแดงให้เขาย่างหมดซุคนหรือยัง เม้นนะมันเม้นได้หมดล่ะ ยอมรับมันยอมรับได้หมดล่ะค่ะถ้าเป็นความจริง ถ้าบ่แม่นความจริง มึงก็ต้องยอมรับว่ามึงเม้นมา ถ้ามันไม่ถูก มึงก็ต้องถูกกูด่ากลับค่ะ มึงก็ต้องยอมรับแฟร์ๆทั้งสองฝ่าย โอเคนะ มันสิมาดัดจริตนู่นนี่นั่นเฮ็ด YouTube ต้องทนบ่ค่ะเฮ็ด YouTube ก็บ่ได้ทนค่ะ การทำ YouTube มันมีหลาย หลายจุดมุ่งหมายสำหรับกูน่ะ เพื่อแผ่ความรู้อันเล็กน้อยในสมองกู สองเผื่อแผ่ให้ดูว่าชีวิตกูมันเน่าและฟอนเฟะแค่ไหน ถ้าชีวิตพวกมึงมันดี ก็ใส่มันดีกว่ากูเฮ็ดให้มันดีกว่ากู บ่แม่นสิมานั่งถ่ายเหยียบกัน อันนั้นเขาเอิ้นว่าพวกขี้อิจฉา ซุมมีปมด้อยในหัวใจเฮ็ดหยังบ่เป็น อันที่กูสิออกมาเว้านี่คือเว้าซื่อๆเถาะอยากได้ทองเนาะอยากได้ทองก่อนปีใหม่อีกกันนะหมู่สูมักกินดราม่ากูสิไปเก็บดราม่าที่หมู่สูไปพิมพ์หน้าพิมพ์หลังนี่แหละ มาลงทุกวันทุกวันกูบ่ต้องอัดคลิปเฮ็ดหยังดอกกูเอาแต่ดราม่าซุมมึงไปพิมพ์ช่องนู่นช่องนี่ล่ะกูสิ capture มาเด้อ แน่จริงแล้วมาเม่นช่องกูโลดนี่เขาเอิ้นนักเลงกระจอก เข้าใจบ่กี้บ้านนอก กี้บ้านนอกว่ามันกี้ในเมืองกับกี้ในเมืองมันก็ต้องกล้าพิมพ์ในพื้นที่บ่กล้าพิมพ์ติล่ะย่าน capture น่ะถูกด่ามึงไปพิมพ์อยู่ไสกูก็เห็นเบิดนั่นล่ะ โปรดเข้าใจใหม่ด้วยนะกูมีอยู่สี่สัญชาติ กูจะช่วยตรงไหน กูจะไปเป็นตรงไหนก็ไม่ดักหัวโคตร มึงนะจ๊ะ ไม่หนักบรรพบุรุษ ไม่หนักกีแม่มึงด้วย แล้วไม่หนักสากพ่อมึงด้วย พ่อมึงกับแม่มึงจะเอากีกับสากตำกันปั่มปั๊ม ก็ไม่หนัก แต่ต่อไปสิหนักกูสิแซงตำเทื่อนึงไก่โคตรมึงสะเทือนเทื่อนึง เวลาพ่อมึงเอากี้ลง เอาสากลงกี้แม่มึงก็ขอมึงเจ็บปวด ขอให้มีแต่เรื่องราวขอให้มีแต่เหตุร้ายในครอบครัวของพวกมึง เพราะครอบครัวพวกมึงมึงคิดไม่เป็นไง คิดส่งเสริมคนบ่เป็น คิดแบบว่าในทางบวกให้คนอื่นเขามีความสุขบ่เป็นน่ะ ชอบเหยียด ชอบบูลลี่ ชอบดราม่า กูก็จะขอสาปแช่งว่าเป็นหยัง ส่วนที่กูทำบุญก็รอไปกินวันหน้า ส่วนที่กูทำบาปกูก็จะรับกรรมก่อนนะคะ กูบ่ได้เป็นแบบว่าแม่พระสิอโหสิพวกมึงได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะ กูจะสาปแช่ง ถ้าพวกมึงไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับก็ไม่ต้องเดือด ถ้าพวกมึงใช่ มึงก็เดือด แค่เบิ่งมึงก็สิตาย กลั้นใจตายโลดอีหล่า